สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปิ่นร้าน CSIT System นะคะ ก็มีคอมพิวเตอร์ในราคาพิเศษมานำเสนอ CPU Intel i3 10100 4 Core 8 Thread ตัวนี้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4.3 GHz นะคะเมนบอร์ดเราให้ของแบรนด์ BioStar ตัวนี้ H510 MHP ใส่แรมได้ 2 ช่องแรม แล้วก็ใส่ M.2 ได้ 1 ช่องค่ะ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีช่อง USB นะคะ ก็จะแบ่งเป็น USB 2.0 4 ช่อง แล้วก็ USB 3.0 2 ช่องนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ซื้อจอมี HDMI หรือ VGA ก็มีพอร์ตรองรับได้นะคะ หรือแม้กระทั่งลูกค้าท่านใดที่มีเมาส์รุ่นเก่าๆ จะมีพอร์ต PS2 ให้นะคะ แรมก็จะเป็นแรม8 GB ของ APACER NOX ตัวนี้นะคะ จะเป็นแรมมีไฟ RGB สีสันสวยงาม ตัวนี้ก็คุณภาพดีนะคะสำหรับแบรนด์ APACER นี้ SSD เป็น 240 GB ของ PNY กาลิสอยู่ที่ 535 เมกะบิตนะคะ ตัว power supply นะคะ เป็น 650 วัตต์ของแบรนด์ NEOLUTION ตัวนี้นะคะ เคสก็จะเป็นเคสของแบรนด์ NEOLUTION ตัวนี้นะคะ ด้านข้างก็เปิดฝาได้จ้ะแล้วด้านหน้านะคะก็มีแถบไฟ RGB วิ่งตรงนี้ ก็สามารถปรับไฟได้โดยปุ่มด้านข้างนี้นะคะ ลูกค้าก็ปรับได้กดปุ่มได้เนี่ยค่ะ จะปรับเปลี่ยนไฟได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เคสตัวนี้ก็รองรับการใช้งานด้านบนจะมี USB 2.0 2 ช่องนะคะ แล้วก็มี USB 3.0 1 ช่องสำหรับลูกค้าที่มีอุปกรณ์เช่น Flash Drive นะคะ หรือ External Hard Disk ที่เป็น USB 3.0 ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ โอนถ่ายข้อมูลได้เร็วค่ะค่ะสำหรับโปรโมชั่นราคาพิเศษรับลมร้อน วันนี้นะคะ ราคาคอมพิวเตอร์ชุดนี้ประกอบพร้อมใช้งานในราคาเพียง 9,900 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าทุกท่านก็สั่งซื้อสินค้าได้ตามที่อยู่ของร้าน CSIT System นะคะ ช่วงนี้ร้าน CSIT ไม่ปิดนะคะ เปิดตลอดลูกค้าทุกท่านก็มาใช้บริการที่ร้านได้ค่ะ ประกอบพร้อมใช้งานนะคะ มาที่เดียวจบที่เดียวค่ะ ที่ร้าน CSIT System วันนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามร้าน CSIT System ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ราคาโปรโมชั่นดีๆ จากร้าน CSIT ค่ะสำหรับวันนี้พี่ปิ่นและน้องๆ ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ